แต่นี่เดี๋ยวมาแฉกลโกงอันนี้ก่อนค่ะ
เออไหนดูซิแบบใหม่เหรอ
แบบใหม่
ของเก่ายังจำไม่ได้เลยว่าต้องทำยังไงละมาแบบใหม่อีกละ
มันเปลี่ยนจนเราตอนนี้เราเอาพูดตรงๆนะเราใช้ชีวิตกันเราแวดระวังจนเรากลัว
อืม
กลัวไปหมด
ไปหมด
อืม
เราต้องใช้คำนี้ว่ากลัวไปหมดค่ะ
คนขายของ telesales ก็ยากเย็นเหลือเกิน
ถ
เออ
ตอนนีู้
ก
เพราะทุกคนแบบตัดสายทิ้งหมดเลยเพราะกลั่ว
แม้แต่แม่คำว่า ใช
add ไลน์ Official ของอะไรต่างๆนานาเพื่ออำนวยความสะดวกให้ตัวเองก็กลัวว่าเป็นปลอม
อย่าง
ถูกบล็อกหมดอะไรอย่าง
อืม
ทุกอย่าง
เงี้ยอืม
อืม
จ้ะ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะมันใช้กลอุบายอะไรอ้างอย่างนี้แม่อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของร้านกาแฟชื่อดังที่เมืองอุดร
จ้ะ อืม
หลอกตีสนิทตุ๋นเงินข้าราชการเกษียณนะบอกว่ามาร่วมลงทุนกันสิผ่านแอปว่ะผู้สื่อข่าวเนี่ยเดินทางไปที่
โอ้
ร้านบ้านนาคาเฟ่ร้านนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีไปพบกับพี่แจมพี่แจมอายุ34ปีแกเป็น
อืมอืมอืม
อืม
เจ้าของร้านที่ได้โพสต์เตือนภัยผ่าน Facebook เอาไว้
ค่ะ
ว่าตอนนี้มันมีกลุ่มมิจฉาชีพ
ฮะ
ใช้ Facebook อ้างตัวตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของร้านบ้านนาคาเฟ่
เอา
อ้าวอุดรอุดร
เจ้าของ
เอาก็ใช่ไงแจมไง
อ๋อ โอ้ my god
นี่ไงไปอ้างแบบนี้
เออเออ
ว่าตัวเองเนี่ยแหละเป็นเจ้าของร้านบ้านนาคาเฟ่
เอา
เวน
แต่ใช้ภาพบุคคลอื่นเนี่ยนะตีสนิทเหยื่อจนมีการ add ไลน์และพูดคุยหว่านล้อมให้ร่วมลงทุนขายสินค้าผ่านแอปพลิเคชันชื่อดัง
อ่า
จนมีคนหลงเชื่อถูกหลอกโอนเงินไปกว่า2ล้านบาทนี่
ตายตาย
แอดบ้านนาคาเฟ่นี่ไงแล้วก็ไลน์ก็เขียนว่าบ้านนาคาเฟ่แต่รูป
เออ
เอา
โปรไฟล์นั้นน่ะไม่ใช่รูปพี่แจม
ไม่ใช่เออเออ
อ๋อ
แต่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของเนี่ยมีอยู่ชื่อจริงๆเธอลอง search ดิพอ search มันก็ขึ้นจริงๆว่ามันมีร้านเนี้ยอยู่ในจังหวัดอุดรธานีจริงๆแต่เจ้าของร้านเขาไม่รู้เรื่องนะ
เออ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 
เนี่ยมีการแอบอ้างแล้วก็ไปร่วมลงทุนหมดไปกว่า2ล้านกว่าบาท
เอาเดือดร้อนเลย อืม
โดยมีคนอื่นเนี่ยนะเขาบอกว่าที่ยังไม่หลงเชื่อโทรศัพท์มาสอบถามก็มี
อืม
แบบอ่ะโทษนะคะโทรมาที่ร้านจริงๆสอบถามเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงอันเนี้ยเห็นไหมเดี๋ยวนี้มันต้องหลายซับหลายซ้อนกว่าจะเชื่ออะไรได้เนี่ย
อืมก่อนจะโอนก่อนจะอะไรเนาะ
เพราะเขาบอกว่าที่ถามว่าทำไมพี่แจมรู้เพราะมีคนโทรมาเยอะ
อืม
โทรมาถามว่าสอบถามว่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่จริงไหมอยู่จนออกมาโพสต์เตือนประชาชนตัวเองอ่ะไม่ได้โดนแต่ตัวเองเนี่ยโดนแอบอ้างชื่อเลยโพสต์เตือนภัยไว้ก่อน
อืมอ๋อนี่ไง อ๋อ
จะให้เราไปร่วมลงทุนเหรอ
ร่วมลงทุนในการขายสินค้าออนไลน์
โอ้ยตายแล้ว
ซึ่งเขาบอกว่าส่วนใหญ่ที่โดนเป็นข้าราชการเกษียณ
ก็
โถ
อยากลงก็อยากใช้เงินทำงานอ่ะเนาะข้าราชการเกษียณนะเนาะ
ถูกต้อง โดนไปเนี่ย 2ล้านกว่าบาทเนี่ย
เออ
โอ้โห
แหละ คุณแจมบอกว่าวันที่15กันยายนที่ผ่านมานี่แหละประมาณ2
เออ
ทุ่มปิดร้านละนอนพักผ่อนอยู่ในบ้านมีผู้หญิงโทรมา
อืม
แล้วถามหาผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อเอก
อืม
เออ
ซึ่งตนก็บอกว่าไม่รู้จัก
อืม
เออ
ที่บ้านเนี่ยไม่มีใครชื่อนี้เลยเขาบอกว่าคนนี้ชื่อเอกและเป็นเจ้าของร้านบ้านนาคาเฟ่
อืม ไปใหญ่แล้ว
จึงชี้แจงไปว่าโทษนะคะร้านนี้เจ้าของร้านชื่อนี้ค่ะฉันค่ะชื่อแจมเป็นเพียงแต่เพียงคนเดียว
อืม
อืม
และไม่ได้มีหุ้นส่วนใดๆ
อืม
เขาตกใจและเขาบอกว่า
อืม
เขาน่าจะถูกหลอกละเพราะได้ร่วมลงทุนขายสินค้าผ่านแอปพลิเคชันชื่อดัง
ตายแล้ว
ซึ่งโอนไปประมาณ2 ล้านบาทแล้ว
โอนไปตั้ง2 ล้านน่ะ
คือคงคิดว่าแบบว่าแกเอา product เข้าขายในออนไลน์ก็เลยต้องเพิ่มทุนเออก็น่าสนใจ
แล้วตอนเนี้ย
ก็เลยโอนเนาะ
เขาโทรอ่ะเพราะอะไรรู้ปะเขาอยู่หน้าร้านแล้ว
เออ เออ
โอ้ย
เขาอยู่หน้าร้าน
มาตามหาความจริงอะเนาะ
เปล่าคนชื่อเอกบอกว่า มาหาเขาที่ร้านได้
เอา
อ้างว่ามีร้านจริงชื่อเอกเป็นเจ้าของร้านมีอะไรให้มาที่ร้านสิ
อืม อือหือ
เขาเลยเดินทางมาที่ร้าน
อืม
แล้วเนื่องจากว่ามาในตอนที่ร้านปิด
เออ
เขาเลยโทรเข้าไปแล้วเจอพี่แจม
อืมตายแล้ว
เออ
ตอนนั้นคุณแจมอ่ะกลัวอันตรายจึงไม่ได้ออกไปหาผู้หญิงคนนั้นที่มาหาหน้าร้าน
อืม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 
ซึ่งผู้เสียหายบอกจะกลับไปนอนโรงแรม
เออ
คุณแจมก็ห่วงกลัวพี่เขาจะคิดสั้น
เออ
ก็พยายามโทรคุยแอดไลน์คุยกันให้ข้อมูลเพิ่มเติมกระทั่งเช้าวันที่16กันยายนได้นัดเจอกันค่ะ
เออ
พี่ผู้หญิงอ่ะ แล้วก็พาพี่ผู้หญิงคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.
อืมอืมอืม
เมืองอุดรธานี
อืม
แต่เขาไม่ขอเปิดเผยข้อมูลบอกว่าตัวเองอ่ะเป็นข้าราชการเกษียณอายุ
อืม
อืม
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดลพบุรีอ่ะ
โอ
ดูสิ้แม่ข้ามจังหวัดไงแล้วเราจะ
ข้ามจังหวัดเลย
ใช่เขาถึงมานอนโรงแรมไงแล้วเพื่อ
มาเช็คยากหน่อยอะเนาะ
เออ
มาเพื่อที่มาร้านเนี้ย
โอ
ตายแล้ว
ผู้เสียหายนะคะเขาบอกว่าไม่ได้โอนไปครั้งเดียวแต่ทยอยโอนไปตามที่เขาบอกให้ลงทุนและที่สำคัญมีหลายบัญชีคาดว่าน่าจะเป็นบัญชีม้า
้ อืม
เอา
ค่ะ
เออ
โอ้อันเนี้ยต้อง
ทยอยโอนทั้งที่ยังไม่ได้ปันผลอะไรเงี้ยเหรอ
พี่ๆน้องๆป้าๆใครก็แล้วแต่ที่เราเป็นคนที่ตามข่าวทันน่ะบอกพ่อบอกแม่บอกปู่บอกย่าตลอดดีกว่าเนอะเผื่อปู่ย่าเขาไม่ได้ตามอัปเดตเรื่องมิจฉาชีพแล้วเขาก็ไม่รู้กล
โอ้ อืมอืม อืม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 
เช็คผ่านเช็คเฟซบุ๊กดูซิเช็คอะไรก็คือ้มันสร้างได้ไง
โกง โอ เนี่ย
มันสร้างเอาไม่ต้องมีจริง
มันสร้างเอาแล้วเดี๋ยวนี้มันก๊อปรูป
แล้ว ชื่อมันก็ ชื่อมันก็ทำซ้ำได้ด้วยนะ
ทำซ้ำ
ใช่
โอ้
เปลี่ยนนิดเดียวเปลี่ยนแค่ตัวอักษรเดียวหรือเพิ่มแค่อีกหนึ่งจุด
เออ หรือไปจุดเจิดอะไรอย่างงี้ฮะ
เออ
สเปซมีผล เนี่ยคุณแจมบอกว่ามิจฉาชีพกลุ่มนี้น่าจะอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
หลังจากใช้อุบายอื่นๆมาหลอกคนแล้วทั้งไม่ว่าจะเป็น call center
อืม
ไอ้พวก romance scam หรือว่าใช้ Facebook ภาพบุคคลอื่นๆเนี่ยมาแอบอ้างตอนนี้มาในรูปแบบนี้คือตามหาร้านชื่อดังที่เป็นเพ
อืม
จร้าน
แล้วก๊อปเลย
แล้วก๊อป
เออ
แล้ว ก็คือสวมเลย
ชวนลงทุน อื
ชวนลงทุน
ม
ส่วนเคสตนเนี่ยนายเอกคนนี้เขาอ้างว่าเป็นสามีเก่าที่เลิกลากันไป
อ๋อ
แต่ยังบริหารร่วมกับเรา
อุ๊ยตาย
เขาจะพูดจนคุยจนสนิทและมักอ้างว่ามีปัญหาการเงินแต่ก็มีธุรกิจขายของผ่านแอป ซึ่งรายได้มากและก็ประคองธุรกิจได้เพื่อให้คนเนี่ยหลงเชื่อและร่วมลงทุนในแอปซึ่งอ้างว่าเป็นแอปของต่างประเทศ
โอ้ เออ
เออ
แต่มิจฉาชีพทำแอปเนี้ยขึ้นมาเอง
อืม
อ๋อก็เลยให้เห็นว่าผลประกอบการมันดี
และทำเหมือนมาก
มันน่าสนใจแล้วก็กดเข้าไปเช็คดูทางออนไลน์ทุกอย่างคือเช็คออนไลน์
ตายแล้ว เออ ไม่เอา
เช็คออนไลน์เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะ
เออ
มันก็สร้างขึ้นมาอย่างแนบเนียนเนาะ
เนี่ย หลังจากเคสของผู้หญิงพี่ผู้หญิงที่มาจากลพบุรี
จ้ะ
ก็ยังมีผู้เสียหายรายอื่นโทรมาทุกวัน เพื่อมาสอบถามข้อมูลเพื่อตรวจสอบว่าเรื่องจริงเรื่องเท็จร้านนี้มีอยู่จริงไหม
เออ เออ
ที่ร้านเนี่ยตนเนี่ยเป็นเจ้าของคนเดียวเลยนะ
จ้ะ
โชคดีว่ายังมีบางคนที่ไม่หลงเชื่อ
เออ
และเพื่อนๆในวงการร้านค้า คาเฟ่เนี่ย
เออ
ก็ได้ให้ข้อมูลว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่พี่แจมค่ะ
ร้านอื่นก็โดน
โดนหมดตัดสินใจโพสต์เตือนภัยซะเลย
เออเนาะ